สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พาลงทงลงทายอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ พามากลหาเลาะ
สวัสดีครับ
หาเลาะกลกับปูเด้อจ้าเด้อ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเด้อจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายคือเก่าเลยเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ลงทงแล้วจ้า
มาพี่น้องมา
วันนี้วันนี้เขาสิบ่มาหา เขาก็มาหาคือกันเลยตาทองเอ้ย
กลนจนมันหมดคือกันครับพี่น้อง
แม่นเนี่ยบ่เขาก็ทำมาหากินคือกันเลยเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นมาแต่เฮาหา เออ เลิกบ่ตาทอง
ลึกแน่อยู่พี่น้อง
เปิดเบิ่งจังนะพี่น้อง
ให้ปู
ให้ปู
อืมบ่เห็น
ก้อนหอนแต่บ่เห็น
อืม
เอา
เฮ้ย อุ่น อุ่นดีดีคือปู
อืม คุกับว่าท่านเอาลงจากรถ
เปล่าแห้งพี่น้อง
เปล่าแห้งค่ะ ไอ้โอ้ยตัวงามๆเลยพี่น้อง
แม่พี่น้อง
ใส่คุ
ตัวแหลกแหกมันแล้วด้วยพี่น้อง
ตัวแหลกแหกมัน
โอ้
หาหูต่อพี่น้อง
โหขอฮะ
แต่เสาเด้อพี่น้องโอ้ยบรรยากาศยามเช้า โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้อง ให้ชมบรรยากาศวิวสวยๆจ้า ตาทอง มองหูนี่บ้างนี่หูใหญ่แท้ ผมแป๊บเดียวเต็มมาเลย
เฮ้ย
คนแป๊บเดียวสุดเลยนะโอ้ยพี่น้องมอม เออมองหูเขากลเต็มเลย <laughs> เป็นจังไดตาทอง
พี่น้อง
อืม หวยก็บ่มีเลยพี่น้อง อ่ะหาไปเรื่อยๆพี่น้อง มาหมามากับเป็นกำลังใจให้ตากับยายในเด้อจ้าเด้อไป อุ้ย เป็นจังไดตาทอง โอ้ขนาดในกระแทกเขายังกล โอ้ยลงทีละพี่น้อง โอ้ยหูไปยังลึก ป๊าดมึงเขากล ป๊าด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 โอ้ย ป๊าดพี่น้อง
เถิงพี่น้อง
ถึงล่ะ อืม
มีแต่ปูแม่
อ่ะ ที่สอง อะไรจะทองเลิกบ่
ลึกนี่พี่น้อง
อืม
ลึกกะก้น
มันนี้มาใกล้เติบอยู่ มาแต่เช้า กลับได้กลับไว
หาย หูมันหูแหลมไปเลยพี่น้องโอ้ยมีแต่ปูแม่เนี่ย
อืม นี่แหละปูแม่ หาหัวพี่น้อง ก็กลนไปเรื่อยพุ่นเด้ อ้าบางทีละพี่น้อง ขนาดยางมาหาหูเขาก็ยังกลนไปหมดละพี่น้องบางทีละ โอ้ ตาทองเขากลนหมดแล้วตาทองนี่ ได้อีกแล้วตาทองวะ มาหาหูให้ตาทองกันเด้อจ้าพี่น้องทายบ่มาสุโตเด้อตาตาทองขุด เห็นสองหูแล้วนี่ นี่พี่น้องหาไว้ให้ตาทองกลหนึ่งหู สองหูอยู่นี่นี่ ต้องหาอย่างสี่เด้อพี่น้องเด้อ ตาทองมากลนะ เลิกว่ะ อืม
ว่าจะถึงคือจังหมด
อืม อืม
ออกบ่
ออกนะ อืมวันนี้ออกพี่น้องโอ้ย
โอ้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 ตัวแม่พี่น้อง
นี่แม่ตัวแม่ <laughs> สองตาทองคนยิงดอกจ้า นะ อ่ะ นั่นมัน นี่ พออีกละ
คือบ่ไตออก
<laughs> บดไตออกตาทองว่ามันเย็นมั้ง
นอนบ่
<laughs> ตัวใหญ่ งาม ออกบ่ตาทองหูนี่ อืม เอาเลย อืมหูนี่ไง เลือกอีดี โอ้โอ้ อืม อืม
เห็นบ่พี่น้องปู
อืม เห็นปูบ่พี่น้อง นี่เฮ้ยตัวนี้ตัวผู้ คนแล้วก็ทมให้เพิ่น หัวหัวแล้วก็มี นี่ละพี่น้อง กลนเลย
หอดแล้ว
โอ้
เออหมดเลยล่ะ
แม่นดีเนาะ นับมือเนี่ยหาสิหากินยากเลยพี่น้อง โมแม่นแฮ่เฮาหา หมู่เพิ่นก็หาคือกัน
ว่าจะถึง
โอ้หูนี่เลิกนะตาทอง
อยู่เดืออยู่พี่น้อง
อืม ยังก็คง
ครบมือกูไว้ครับเลยตัวแม่
อืม ตรงๆเลย อืม
วางไปวับเลย
บ่ได้ยังว่าบ่ได้ถ่ายทุกโต้ได้จ้าเด้อ ตาทองกลทองผลปู หาหัวให้ตาทองกล พี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลย ห้อยกลพี่น้อง ว่าสิย่างไปขามไปเบิ่ง เบิ่งสิล่ะพี่น้องวอดเบิ่งห้อยเขากล โอ้ อือฮึ เขากลค่ะกลแน่ อือเบิ่งสิล่ะ แม่นเหมือนพี่น้อง มามามาทำผีเด้อเห็นไหนหูอยู่ หยังแต่ท้อง
แม่ฟังอยู่
เออ เพิ่งฝุ่นลูกสาวกับพ่อหูไว้หลายอยู่ ขนาดมองนี่ตาท้องกลกันยัง เขากลเต็มเลยพี่น้อง อ่ะพออีกแล้วบ่
มองเดี่ยวได้พี่น้อง
นี่หูเดียวโอ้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  อืม นี่พี่น้อง อืม
กบ
ไอ้แต่กระมันได้แต่ทอง นี่นี่นี่กระทองนี่ หนึ่งสอง
ตะโกนพี่น้อง
สามปูนตะทองพออยู่ทั้งหมดเลย
พี่น้องน้อยก็แม่ ใหญ่ก็แม่
มันคือเก่า
ฝนก็ดอกพี่น้อง กำลังมัน
คนเอาคนเอาเลยตาทองมันเนี่ย ตาพอหู ได้อีกแล้ว
มดบ่ห้องให้
อืม
มดบ่ให้
อืม อ่ะหาตาทองคนตาทองคนไหนล่ะ อ่ะ นี่ อืม โอ้โหโอ้เห็นบ่
โอ้โห
อืมมันหูปูบ่
คือขวย
เป็นก็ขวยนะ อืมนี่เลยโอ้มันคือเป็นตั้งง่ายกบพอ เออพอละ นี่แล้วเสียมตะวัดมึงนี่มั้งเหรอ นั่นวะโอ้ นี่ดิ พอนี่
มันหนาครับผม
ฮะแม่นบ่ โอ้โหมันหน่อย
แม่นด้วย
เออแม่นอยู่ตาทองวะ ดอกไม้ก็ตั้มจ่อย
ระวังก็ที่แขะที่
อืมอ่ะสองหูเลยมัน อืม อืม หอนยังไง
อืมให้กบ
ฮะ
ปูโอ้ย
โอ้ยหูกบมันนะ
กบไว้แท้
อืมครบอีดี เออหอนไว้คักหูหนึ่ง อืม เห็นหูสอง ซับอีกหูหนึ่งได้อีกเห็นอีกหูหนึ่ง <laughs> ตาทอง อืม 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 ไหน ไหน
หายไปหลีอยู่ทางใด
นี่วะ
เออนั่น
จะเอ๋
ถือขึ้นแล้วครบปั๊บเลย
ยังวะ เอ
ตาดีแท้
อโผล่โผล่โผล่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย กวนหูนี่ต่อตาทองวะ หอดโป่งมันล่ะ ผู้ได้ห้องผู้ได้ห้องไห้ด้นนี่ คุดมาถึงเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> เส้นลูกสาวนี่ห้องไห้ด้นนี่หลีแต่หน่อยๆ อืม อืม อ๋อยังอืมเสียงตาทอง อืม อืมเบิดแม่
ทองขาวจั๊วะ
ทองขาวจั๊วเลยเบิด มัน อืมคนเรากระถมตาทอง หมูเพิ่นกลนคือปฐมเนาะมาเฮากลนหนวดอุ้ยนั่น
โอ้ยนั่น
โอ้ย
โอ้ยเนาะ
เนาะ
กำลังเห็นหูครับ
อืม
ว่าแต่สิบ่เลิก ว่าแต่สิบ่ตื่น
<laughs> มันจะสิบ่เลิก
บอกผิดบอกถูกพี่น้อง
บอกผิดบอกถืออยู่ตาทอง อ้าวถมให้เพิ่นนี่ตาทองถมล่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ตาทองสิบสิบเอ็ดเด้เนาะ
จ้า
สิบเอ็ดโอ้กลถึงนี่ล่ะสิบเอ็ดธันวา อีกประมาณสองอาทิตย์กับปีใหม่แล้วเนาะจ้าเนาะ
ใส่นะ ใส่นะ
เออเดี๋ยวคุให้เพิ่นกันเด้อจ้า อีกสองอาทิตย์ก็ปีใหม่แล้ว นี่ป้าพี่น้อง แป๊บเดียว อืม อืม ห้าหู
โอ้เฮ็ดนั่น
เอา
เอาไปนี่
เขาไปนี่แล้วบ่ อืม
หายเถอะนั่น
นั่นนั่นตาทองนี่นี่อยู่นี่แหละอยู่มุมนี้แหละ นั่นนั่นนั่น
อีหลุดมือเขาคุ
นั่นเขาคุก เขาคุก
แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอ้ย
เดี๋ยว เอา
เย้
เขาคุก
เขาคู่ได้โดดออก หายกระชาก
เนี่ยตัวใหญ่ๆเนาะนั่นตาทองตาทองนี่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 นุดเขานี่แล้ว นี่นี่เนี่ย
เนาะ
อ๊าด นี่แหละดูเขานี่แหละตาทอง นี่นะอยู่มุมนี่แหละ
ห้องอยู่ใส่ล่ะ
ของอยู่นี่แหละ นั่น
นั่นเฮ้ย
นั่นนั่น
ไห
ในนั้นแหละนั่งมองเจ้าของในมือนั่นแหละ
โมเมน
นะ
จะเป็นอันใดเฉียด
มือข่อยแนม มือข่อยตาลาย
หลอดไปบ่
อยู่แต่ว่าทางกันอยู่ในใต้ดาก
ว่ามันหลอดไปหอดดากหอดไสบุนี่
นั่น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 
เออมาแล้วเว้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่ในเสียงลูกสาว
ไปไหนเสีย
ลูกสาวใส่ในเสียงกันหลุนตาทองนะจ้าพี่น้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าลูกสาว
ไปล่ะ
สไตล์นี่เขาบอกง่ายๆ อยู่ในนั้นแหละ
คือบ่เห็น
ของ มันนี่เนาะ แล้วเคลียร์กระเต็นออกอีกแล้ว <laughs> อืมโถใหม่เป็น
บ่อยู่ เอาแต่ปวดมาสมหู ว่ามันอยู่ไสอยู่ไส
จะทำ อืม อืม โอ้ย
โค้งจ้ะ
แม่นี่ โอ้ยผูนี่แม่ ป๊อด
โค้งใหญ่
โค้งใหญ่ดีพี่น้อง
แต่มันโคกมือไว้เลย
อีกแล้วป๊อด
ขวดโค้งปูนี่
โค้งป๊อด โตโตโตผูนี่โค้งใหญ่ดีเนาะท่าทอง
ว้าว
นะ
ใหญ่ๆกวงๆเงาๆอุ้ยเจ้า
แมน มือสั่นนะตาทอง โอ้ยมันเปิดเขาเปิดออกไปเฮ้
เขาเปิดเอาเลย
เขาเปิดเอาแล้วนะ
จ้า
อ๋อทางไงกบพี่น้องมือเขาเอามันออกซื่อๆตาทอง
มา
อืมเพื่อไปแทกมาอื่น นี่เนี่ยหูหยังนี่
หนังกระบอกมี
อืม โอ้ยอย่าพี่น้องพอมองเขาเอา อืม พอมอง เขาก็ยังดอกเขากบเขากระปู <laughs> ตาทอง
อืม
กระปูกับกบก็คือกันแหละมันคือกัน
อืมผมกลัว
อืมหลายอยู่นี่ตะท้องหู นี่แหละ นี่นี่ก็นี่นี่นะหูกับปูเลย นี่นี่หูใหญ่ๆ นั่นแหละ ไปหอทางฝุ่นแล้วพี่น้องตะหูหอดแล้วนะตาทอง อืม น่ะไต่ขึ้นมานะ
จุดจุดจุด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ หัวกูไหวแต่ว่า
<laughs> หยัง
ง่ายพอดี
อู้ถึงไงพอดีเห็นบ่ตาทอง
ออกเลยพี่น้อง
ขาดจะเป็นของเฮาพี่น้องเห็นบ่
ฮ่าเจ้าเจ้าเจ้า
เจ้าเจ้าเจ้าจับ
นั่น
นั่นนั่น
โอ้โอ้
<laughs> เร็วเร็วเร็ว
โอ้ โอ้ลบดีพี่น้อง โอ้ยดักแตกเลย
โอ้ย เห็นบ่ขาดสิเป็นของเฮาตาทองอีหลีน่ะ อุ้ยนี่เด้พ่อมันปิดไว้ได้นี่อุ้ยน้ำเหนียวมันพี่น้อง
ว่ามีหยังออกบน
ป๊าด
ครับมานี้มันหูอยู่แล้วนี่
อู้ถือกถือกเหาะ
นี่ถือสั้นดังพอดีกล็อก
อู้ ถือกสั้นดังอีหลีเลย
นี่หูมัน
อู้ อู้มันมันกบแล้วพี่น้อง อืม
ว่าคูมัน
ขาดสิเป็นของเฮาบ่ข่อยว่ามันต้องมาถามอยู่นี่แหละ
คูคูวะ
อืมน้ำมันมึงที่ละพี่น้องเอ้ยมึง
น้ำแตก
น้ำแตกเลย ค่ะสิเป็นของเฮาก็ยังมา คูมันบ่แม่นข่อยว่ามันถาบออกมาหนีเลยตาทอง
แม่น
บ่
คนละคนละง่ายเลย
อืม เอ้ย ตาทองไปเอากระสังมาอยู่ในรถ อย่างกบเต็นออก เอามาใส่
ครบติดดอก เอาของก่อน
อืม
พี่น้อง
อืม
ไป กันที่พี่น้องด้วยอุ้ยเอ้ยครบไว้ใช่วะ
เออ
เขียด
เกี่ยวไปสองตัวเลย
เขียด
อืม
น่ะมันห้องพี่น้อง
อืม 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 หูสองหูสามหูเลยพี่น้อง อืมน่าเห็นปะ
หืม โอ้โหผีบ่
อืม ย่านทะลุหอดผุ่นอยู่ อืม พ่อยังตาทอง อืม พ่ออืม
เอ้ยก็ เรียกไป
<laughs> ขี้ไก่
โอ้ย
พอยัง อืม ขอยว่านี่มีน้ำสิมีกบ อืม มันปิดบ่พ่อจัง จังเจ้าของ โซโซมันก็เห็นปาก
ปิดเลยนะ
อืม อืม พออีกอะ สองหูไก่กัน ได้แล้วตัวหนึ่งอืม อ่า ตัวที่สอง
อุ้ยบ่กลัว
ถือว่า
มีหูเหลือ
อืมบ่เหลือ อืมอืมอืม อืม อ่ะ อืม พออีกอะตาทอง โอ้กดเอากดเอาเลยตาทองทายมาทันเลย อืม เอากดเอาเลยอืมหูติดกันเลย
หูน้อยเนาะ
อ่าอืม
หูนั่นยังไง
อ้อ
กินยังนั่ง
ยังนะกก
โอ้โห
ปูปู นึกว่าจะกบ
ว่าแต่ผู้กบพี่น้อง
อันนี้ง่ายกบอีก อืม อ่ะ ห่อจอย
เฮ้ยเนาะว่ากบใหญ่ก็ดังกอกโลกแล่นขึ้นมาบ่นะ
อืม แมนแรงขึ้นมา
อุ้ยมือสั่น ว้า หัว
<laughs> เอา เอาคู่ ไป ก็ สิขอจบคลิปมากวนปูเด้อจ้ะกวนปูหมานกบหมานเขียด ก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่มีให้ยายได้ดีเสมอ
พี่น้อง หมานกบหมานเขียดพี่น้อง
มาจึงได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าด้วยจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
ถ้าลูกสาวคนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อบ๊ายบายจุ๊ๆไป
ไปแล้วพี่น้อง
ถึงเวลากลับบ้านเรา
นี่ใช่แล้วจ้ะ